สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการนะครับ เลือกซื้อของนะครับ เลือกซื้อของใน ลาซาด้า นะครับ มันดียังไงนะครับ เลือกซื้อของใน ลาซาด้า ก่อนอื่นเข้าไปที่แอป ลาซาด้า ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แอป ลาซาด้า โหลดมาไว้นะครับ เพราะมันมี ทั้งโปรส่งฟรีโปรจากทางร้าน นะครับ แล้วก็มีการจัดลดกระหน่ำนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ ลองติดตามเขาดูมีคูปองต่างๆ คูปองส่งฟรี นะครับ หลายๆแบบมีทุกอย่างเลยนะครับ คูปองลดเพิ่มครับ มีหมดครับ นี่ครับ ถ้าใครใช้ไม่เป็นนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีดูก่อน ว่าเราสมมุติว่าเราจะเลือกที่เราจะซื้อสิ่งของบางอย่างง่ายๆกันวันนี้คือว่า เราจะเลือกซื้อ อะไรนะ ถ้าเราไปซื้อที่ห้างราคาบางทีมันก็จะแพงบางทีก็จะถูกเป็นบางครั้งครับ เวลาเราไปซื้อห้างก็เราต้องดูตอนที่เขาจัดโปรนะครับ เพราะว่าช่วงหลังนี่ ลาซาด้า นี่พวกในเน็ตนี่ ลดราคาแบบกระหน่ำนะครับ บางทีห้างบางห้างแทบสู้ไม่ได้เลยครับ เราต้องซื้อในห้างตอนที่เขาลดราคาหรือว่าเขาจัดโปร ในห้างต่างๆเขาก็มีจัดโปรนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่าเขาจัดโปรวันไหนนะครับ เช่นนะครับ บางห้างเขาก็ลดวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์อะไรก็ว่าไปพยายามซื้อตอนเขาลดนะครับ อย่าไปซื้อเต็มนะครับ เงินทองหายากซื้อตอนเขาลด แล้วเราต้องแม่นนะครับ แม่นในยี่ห้อแล้วก็ราคากลางของยี่ห้อชิ้นนั้นนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาตอนนี้ทุกอย่างมาอยู่ใน ลาซาด้า หมดแล้ว ลองกดดูอย่างแรก นี่ครับ เราต้องการอะไร ทีนี้เราลองหาปั๊มน้ำสมมติว่าปั๊มน้ำเราเสียนะครับ เราก็กดคำว่าปั๊มน้ำมันอยู่ที่เราพิมพ์นะครับ ปั๊มน้ำนะครับจะเอาแบบไหนปะเราพิมพ์ถูกมันก็จะขึ้นมาไวนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติทีนี้ปุ๊บ ถ้าเรา จะดูว่าสินค้าตัวไหนขายดีนะครับ ให้กดไปที่สินค้าขายดีปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวไหนขายดีมันก็จะขึ้นก่อนนะครับนี่ครับปั๊มน้ำอัตโนมัติ ทีนี้ ถ้าเราจะกด คำว่าเกี่ยวข้อง แล้วก็จากต่ำไปสูงจากสูงไปต่ำนะครับ ส่วนใหญ่เราก็กดว่าเกี่ยวข้องปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับคำว่าเกี่ยวข้องน่ะจะขึ้นมาหมดเลย ทีนี้เห็นไหมครับ เราสามารถดูได้ ว่ายี่ห้ออะไรเป็นยังไงมันจะขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมครับ ร้านไหนเป็นยังไงร้านไหนราคายังไงนะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ การเลือกซื้อของใน ลาซาด้า เนี่ย หรือว่า ในแอปขายของต่างๆ พยายามนะครับบางคนเขาบอกว่าซื้อของในห้างดีกว่าซื้อนั่นซื้อนี่ดีกว่าผมบอกได้เลยว่าซื้อที่ไหนดีหมดครับขอให้มันได้ถูกและมันดีและมีประกันแล้วก็ร้านเชื่อถือได้ครับทุกอย่างมันอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับมีเก็บเงินปลายทางพร้อม นะครับหรือว่าเราจะโอนให้เขาก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบเก็บเงินปลายทางแต่ถ้าเรามีการโอนเงินแล้วมันลดให้เราเราก็โอนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับ พยายามดูถ้ามั่นใจให้มันชัวร์นะครับมันก็มีบางร้านก็ รีวิวไม่ค่อยดีพยายามดูรีวิวเห็นไหมครับดาว มาดูตรงนี้ก่อนดูร้านนี้มีดาวเยอะ5ดาว คนซื้อ361ยี่ห้อเอลตัน เราก็ไปกดดูเห็นไหมครับแต่ละร้านเราพยายามมันก็มีการรับคูปองต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ การมาดูรีวิวต่างๆเขาบอกว่าโอ้แพ็คดีโอเคครับ นี่ครับอะไรเราก็พยายามดู ร้านต่างๆที่เขามีการรีวิวที่ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ต้องให้เครดิตร้านเขาเลยนะครับร้านนี้เขามีคะแนนร้านค้าที่ถือว่าสูงนะครับ 90% เลยนะครับจัดส่งตรงเวลาตอบแชท 99% โอ้ร้านเขาดีมากนะครับ อีก 1% บางทีเขาก็อาจจะนอนหลับอะไรบ้างครับว่าไปนะครับมันก็แล้วแต่นะครับถือว่า 99% นี่ตอบแชทได้เร็วนะครับ ร้านนี้ต้องให้เครดิตเขาเลยครับ สุดยอดนะครับนี่ครับ แต่ก็อย่างว่านะครับบางคนก็อาจจะใช้ไม่เป็นอะไรไม่เป็นก็อาจจะมีรีวิวบางตัวที่อาจจะว่า แบรนด์นี้ไม่ดีมั่งอะไรมั่งบางทีเราต้องดูรีวิวรวมๆนะครับอย่างเช่นรีวิว360กว่าเนี่ย โดยรวมแล้วดูดีหมดเนี่ยก็ถือโอเคละนะครับกล่องมาดีสภาพดีโอเคแล้วครับเนี่ยอะไรก็ว่าไปนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับเรียบร้อยดีนะครับ เนี่ย บางทีมันก็อยู่ที่การขนส่งแต่ถ้าร้านเขาเคลมให้เราดีไม่มีปัญหาครับเราร้านเขามีการเคลมที่ดีเราก็ติดต่อร้านเขาได้นะครับ บางอย่างเราก็ต้องดูด้วยว่า นะครับ เห็นครับลองแล้วเสียงเงียบใช้ได้นะครับบางทีเราซื้อปั๊มน้ำมานะมันต้องเป็นด้วยนะประกอบเป็นแล้วก็สามารถ ประกอบติดตั้งเป็นแล้ว ปรับตั้งตัวอัตโนมัติเป็นด้วยบางคนไม่รู้นึกว่าสินค้าไม่ดีไม่ใช่นะครับบางทีเราใช้ ปั๊มน้ำร่วมกับกรองน้ำ บางทีเราต้องปรับกรองน้ำเพิ่มเห็นไหมครับปรับกรองน้ำเพิ่มหรือว่าใช้เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำมันออกน้อยเราก็ต้องตั้งเขาเรียกว่าตั้งตัว อัตโนมัติปั๊มน้ำให้ สวิตช์แรงดันแข็งขึ้นมันจะได้ทำงานต่อเนื่องบางคนไม่รู้ซื้อปั๊มน้ำมาก็หาว่ามันไม่ดีทั้งๆที่มันปรับไม่เป็นก็ดังตอกแตกตอกแตกตอกแตกอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะทีนี้ออกไปนะครับปุ๊บ ร้านนี้โอเคละแจ๋วนี่ครับ แล้วก็พยายามดูรีวิวโอ้โหนะครับ มันก็มีรีวิวหลายร้านครับ เนี่ยเราจะซื้อยี่ห้ออะไรแล้วก็กดดูอันนี้เห็นไหมครับอันนี้รีวิว 1,700 โอ้โหมีดาวเยอะแล้วก็กดเข้าไปนะครับแต่เราไม่ต้องมาหวังว่า 1,700 คนนี่เรามีคนรีวิว ดีให้เราทั้งหมดนะครับ บางคนอย่างที่ผมบอกอาจจะมีมั่งนะครับเกี่ยวกับการขนส่งมั่งอะไรมั่งก็มีบ้าง แต่อยู่ที่ร้านเขารับประกันให้เราไหมถ้ามีสินค้าเสียหายเราก็ติดต่อร้านได้เห็นไหมครับมันมีช่วงลดช่วงอะไรเราซื้อเห็นไหมครับถูกไหม ถูกมากนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สั่งสินค้า2วันได้รับของรวดเร็วดีโอ้โหตรงตามสเปคเราต้องดูรีวิวด้วยเห็นไหมครับดูรีวิวด้วย ร้านนี้ต้องให้เครดิตเขาเลยแจ๋วนะครับร้านนี้แจ๋วนะครับ ร้านนี้แจ๋วนี่ครับเห็นไหมครับคะแนนร้านค้า 90 ขึ้นหมดครับส่งตรงเวลา 90 กว่าอันนี้คือถ้าเป็นถูกหวยนี่คือว่าชัวร์แล้วยังไงก็ต้องได้ของนะครับ นะครับ อัตราตอบแชทก็90 กว่าละชัวร์ละนะครับโอกาสพลาดน้อยนะครับนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับบางคนกลัวเพราะว่าเลือกซื้อของไม่เป็นนะครับก็ต้องมีบ้างที่โดน นะครับเช่นร้านบางร้านก็ไม่ส่งจริงมั่งช้ามั่งอะไรมั่งเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามันเป็นร้านอะไร นะครับมีหลายๆแบบ นะครับแต่ผมเลือกเป็นละไม่มีปัญหาไม่ค่อยพลาด กลับออกไปนะครับ ทีนี้ เรา มาดูวิธีเลือกแบรนด์เราชอบยี่ห้ออะไรถ้าเราชอบเคนโต้กดไปนะครับนี่คือเลือกเจาะจงนะครับอันนี้คือเราเลือกเจาะจงแบรนด์เสร็จสิ้นปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับราคาต่างๆมันก็จะไม่เท่ากันเราก็เลือกเอา เราจะเอาร้านไหนเช่นราคาบางทีอีกร้านหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะแพงกว่ากันไปนิดหน่อย แต่ว่ามันกลับมีการส่งฟรีส่งอะไรเราต้องมาคำนวณเองนะครับตอนเราจ่ายตังค์น่ะ ในแอปว่ามันคุ้มไหมเราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ร้านไหนยังไม่มีรีวิว ส่วนใหญ่ผมก็จะยังเว้นๆนะครับ แต่ถ้าว่าบางทีอาจจะเป็นของที่เขาลงใหม่ก็ได้เราก็ต้องกดเข้าไปแล้วไปดูร้านเขาด้านในว่าเขาขายของอะไรมั่งมันก็ไม่มีปัญหาต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะครับ บางทีก็ของที่เขายังไม่ผ่านการซื้อขายบางทีก็ยังไม่ได้ขายมันก็มีแล้วก็กดเข้าไปดูแล้วไปดูที่ร้านนะครับว่าเขาผ่านการซื้อขายหรือเปล่านะครับประมาณนี้อันนี้ ตะกี้เราสเปคว่าเคนโต้ใช่ไหมครับเราก็เลือกดู วิธีการเลือกแล้วก็ราคา เกี่ยวข้องต่ำไปสูง ทีนี้ก็จะขึ้นเคนโต้มาปุ๊บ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  อันไหนที่มันราคามันต่ำสุดมันก็จะเด้งขึ้นมาในราคาปั๊มน้ำอัตโนมัติ ตอนนี้ คร่าวๆครับคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ900นะครับ 930นี่อะไรว่าไป แล้วก็อันนี้ 940นะครับ นี่ครับก็จะมี คนซื้อประมาณ 500 กว่าคนละ จุ๊บกดเข้าไป ถ้าชอบใจก็ร้านนี้ก็คือแจ๋วเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับไปดูรีวิวได้เนี่ยส่งจริงอะไรจริงนะครับไปดูรีวิวได้นะครับแจ๋วเลยนะครับใครอยากได้ก็ไปกดซื้อนี่ต้องให้เครดิตร้านเขาเลยนะครับร้านเขาดีมากนะครับตัวนี้ ร้านเขาดีมากร้านนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ คะแนนร้านค้าดีจัดส่งตรงเวลาตอบแชทรวดเร็วเกือบ90ละถือว่าไวนะครับ กลับออกไปนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างมีปุ่มซื้อเลยนะครับมีปุ่มแชทคุยกับร้านค้าเพิ่มรถเข็นอันนี้ก็ลองเข้าไปดูนะครับมันจะมีวิธีซื้ออยู่ที่ผมมาให้ดูวิธีการเลือกเฉยๆนะครับ วิธีการเลือก ถ้าเราจะซื้อแล้วก็ไปดูรถเข็นนะครับ เห็นไหมครับร้านรถเข็นด้านบนนะครับ กลับออกไปเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็มาดู ยี่ห้อมิตซูสมมุติเราต้องติ๊กตัวนี้ออก มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ พยายามดูด้วยนะครับมันเป็นอะไร นี่เขาเขียนว่าชุดน็อตนะครับไม่ใช่ปั๊มน้ำนะครับก็ว่าไป เห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาปั๊มน้ำปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำยี่ห้ออะไร ก็ขึ้นมาหมดเลยนะครับ นี่ครับสามารถเลือกยี่ห้อได้ นี่ก็กดไปยี่ห้อนี้เราไม่เอาละเราจะมาดูยี่ห้ออื่นเราจะดูยี่ห้อไหนดี เราก็ไปดูโทรมาสมมุตินะครับ มันก็จะขึ้นยี่ห้อนี้มา แล้วก็เลื่อนมาจนเจออัตโนมัติที่เราใช้กันในบ้านนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ยี่ห้อนี้580นะครับ ถูกเวอร์ครับถูกเวอร์ ในนี้ผมบอกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาพวกปั๊มน้ำพวกนี้มันมีแค่มอเตอร์ นะครับ ต่างๆครับแต่ตัวนี้ เราต้องดูด้วยว่ามัน มีอัตโนมัติหรือไม่เราก็ว่ากันไปถ้ามันไม่มี เราก็ซื้อชุดแปลงอัตโนมัติมาใส่ด้วยนะครับต้องดูด้วยอัตโนมัติไหมตัวนี้อาจจะไม่ใช่อัตโนมัติมันก็จะมีตัวแปลงอัตโนมัติมีขายทั่วไปด้วยดูด้วยนะครับ นี่ยังไม่มีอัตโนมัติเนาะกลับไป เลือกยี่ห้อใหม่ เลือกยี่ห้อใหม่ ปึ๊บ ทีนี้คลินตันครับ นี่คือเลือกรายตัวนะครับตัวนี้เลือกรายตัวโอ้โห899คนซื้อ1คนไม่เป็นไร เราก็ไปดูละรีวิวของเขาได้อะไรได้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ดูรีวิวสินค้าโอ้โหบางทีเราไปดูรีวิวสินค้าแล้วก็ดูด้วยว่ามาจากร้านไหนยังไง นะครับ เห็นไหมครับรีวิว บางทีคนเดียวก็เสียวได้เขาบอกว่าติดตั้งแล้วน้ำแรงเสียงเงียบเขาให้ดาวเลยแสดงว่าบางทีร้านเขาอาจจะขายตัวอื่น เขาบอกว่าไปที่ร้านค้าเห็นไหมครับคินตัน บางทีบางเขาอาจจะลงแป๊บเดียวมีคนซื้อไม่มาก บางทีคนซื้อเยอะกับคนซื้อน้อยๆบางทีเราก็ต้องมาดูส่วนอื่นร่วมด้วยนะครับเห็นไหมครับคะแนนร้านค้า98ของคินตันเนี่ยจัดส่ง 100% นะครับอัตราตอบแชท 100% อันนี้ชัวร์ปั๊บนะครับถึงซื้อคนเดียวก็สามารถซื้อได้ไปที่ร้านค้าเห็นไหมครับ อันนี้ไหมครับเราก็สามารถซื้อได้ เนี่ยบางที เมื่อวานผมก็มีนะครับซื้อมา ไม่มีคนซื้อสักคนเลยนะครับ ก็กลัวโดนโกงไปดูแล้วคะแนนร้านค้ามันสูงปื๊ดไปดูการส่งดีหมดผู้ติดตามมีเยอะ เห็นไหมครับผู้ติดตามร้านแนะนำ อะไรก็ว่าไป ทีนี้ก็ชัวร์เลย กลับออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราไม่สเปคยี่ห้อกดออกนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ รีเซ็ตเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่สเปคยี่ห้อ กดราคา เห็นไหมครับออกหมดแล้วนะครับ ไม่สเปคยี่ห้อ เราจะเลือกแบบไหนเห็นไหมครับ จัดส่งฟรีเราก็กดที่มันมีจัดส่งฟรี เนี่ยแบบนี้นะครับ เลือกที่มันมีจัดส่งฟรี แต่นี่ราคามันเล่นตั้งแต่ราคาต่ำขึ้นไปมันก็เลยขึ้นมาหมดเลยอะไรที่มันเกี่ยวกับปั๊มน้ำเกี่ยวกับน้ำต่างๆคำศัพท์ใกล้เคียงขึ้นหมด เอาลบออกไปซะนะครับ เกี่ยวข้อง แบบนี้อันนี้คือคำที่เกี่ยวข้องก็คือจบนะครับขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมครับปั๊มน้ำต่างๆขึ้นมาทุกยี่ห้อ มันก็ต้องว่ากันไปเห็นครับตอนนี้เราเลือกฟรีเนี่ย สินค้าขายดี ก็ว่าไป ตัวไหนขายดีก็จะขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ780ยี่ห้อนี้ เดลตันเนี่ยคนซื้อ300คนก็ถือว่าขายดีแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ยี่ห้อ Intec เนี่ยครับซื้อ2ลดอีก คนซื้อ300กว่าคน ราคาไม่ถึงพันมีน้ำใช้แล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้มาให้ดูวิธีเลือกซื้อสินค้านะครับให้ได้ของดีราคาเบานะครับ และให้มันปลอดภัยก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ